ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ผม MarKKER TVMC วันนี้จะมารีวิว mod ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็จะสอนลงด้วย ขั้นแรกคุณต้องไปดาวน์โหลด mod มาก่อน แล้วเราก็ดาวน์โหลด mod มาแล้ว แล้วก็กดไปเลย ติดตั้งเลยครับ ผมเพิ่งอัดคลิปไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ แล้วก็เข้า BlockLauncher Pro เลยครับ เข้ามาเลย ก็รอเครื่องก่อน ก็รอเครื่องอยู่นะครับ เครื่องอืดปกตินิดหน่อย ผิดปกตินิดหน่อย อ้าว ทำไมออกช้า ผิดปกติเกินละ เอา ออกนี่มาเท่เนาะ แน่ เราเมื่อกี้เราติดตั้งที่จริงจะไม่มีนี่ครับ นี่ ตอนแรกไม่มี เราติดตั้งเสร็จ นี่ดู จะเลือกอันไหนก็ตามใจ นี่ผมขอเลือกอันนี้เลย ถ้าเลือกเสร็จแล้วเราก็กดย้อนไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แมปของคุณ เลื่อนหาอยู่ เซิร์ฟมันเยอะ ก็เซิร์ฟผิดๆถูกๆเยอะ แล้วก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดู นี่ ผ้าคลุมสุดสวยเท่ๆเลยเนี่ย ดูข้างๆ นี่ มีเดินผ้าคลุมลอยนะ แต่ถ้าเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ เราจะเห็นเขาใส่ผ้าคลุมกันหมด ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ